สวัสดีค่ะเซียงเซียงค่ะ วันนี้เซียงอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ บรรยากาศดีมาก และก็ไร่ก็ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็คนเที่ยวเยอะแยะมากด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติสีเขียวนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ พักผ่อนมาพักผ่อนหย่อนคนเยอะมาก ก็เดี๋ยวเซียงจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ เมื่อกี้ถ่ายได้ปะ นี่กล้องโกโปรนะคะเพื่อนๆกันน้ำได้นะคะ กันน้ำกันฝนกันแดด ได้หมดเลย ปลาสวยมาก ปลาตัวใหญ่มากอะ เราจะพาดูบรรยากาศ ทั้งธรรมชาติแล้วก็ ผู้คนมากมาย นะคะชาไร่นี้นะคะก็จะอยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะสามารถที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ ตรงไร่ชาตรงนี้ที่เป็นร่องๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็สามารถ เดินลงไป ถ่ายรูปได้นะคะจะสวยมาก นะคะ จะได้ไปสัมผัสกับใบชาด้วยนะคะแบบว่ามันใบชามันละเอียดอ่อนยังไงอะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวเซียนจะพาเพื่อนๆนะคะเดินไปดูข้างล่างเลยนะคะเราจะต้องเดินลงบันไดไปนะคะ เดินระวังระวังกันด้วยนะคะ นี่นะคะก็สามารถนั่งตรงนี้ถ่ายก็ได้นะคะหรือจะเข้าร่มเหมือนนี่อย่างพี่เขาเลยนะคะก็ถ่ายได้หมดเลยนะคะ เขาไม่ได้ห้ามถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ ถ่ายได้หมดเลย นี่นะคะเขาเด็ดไปแล้วซึ่งเขาก็ไปทำแบบว่าน้ำชา ใบชาขนมเค้กชาอะไรเงี้ย นี่นะคะแต่เชียงไม่เด็ดนะคะ ไม่เด็ดใบนะคะแต่เชียงเด็ด <laughs> ต้องระวังพื้นที่ด้วยนะคะมันแบบช่วงฝนตกแล้วก็มันก็พื้นมันก็จะแฉะ ค่อนข้างจะแฉะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานฉุยฟงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ วู้ จะมีน้ำพุออกมาทั้งสองด้านเลย เหมาะสำหรับเอ่อแบบถ่ายรูปแบบชิคๆอะถ่ายรูปแบบสวยๆ แล้วก็มัน น้ำเย็นมากด้วย เนี่ย มีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ มีปลาแบบปลาสีสันสวยงาม สีส้ม เนี่ยเขาเรียกว่าปลาอะไรอะ ปลาบูทอง <laughs> ปลาคาร์ฟอ่า ปลาคาร์ฟ มันครับนะคะ ทางนี้ก็มี มีแบบเกรดน้ำเงินอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เหมือนอยู่วังมัจฉาเลย โอ้ จุธมา สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ตุ๊กตาตุ๊กตา มีจอบด้วย ตุ๊กตานี้เป็นชุด อันนี้จะเป็นชุด ลาหูลาหู ใช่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  เป็นตุ๊กตาแบบ ยินดีต้อนรับเจ้า ตรงนี้นะคะ ส่วน ด้านนี้จะเป็น ตุ๊กตาของ อาขาใช่ใช่อันนี้จะเป็นอาขานะคะนี่จะเป็นอาขาอุโลหรือเปล่า ก็อาขาก็จะมีแบบ อุโลลอมี ลอมีอุโล มีหลายอย่างเลยนะคะ มีเจ็ดแปดอย่างเก้าอย่างนั่นแหละเสียงจำไม่ค่อยได้ ก็ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะอะไรเงี้ย นะคะ มันจะมี นี่เก้าอี้ไม้ไผ่ให้นั่งด้วยนะคะ แล้วก็สามารถมานั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันกับครอบครัวหรืออะไรก็ได้ ให้แสดงว่าอะไรอะให้บ่งบอกว่าเรามาถึง ไร่ชาฉุยฟงแล้วอะไรเงี้ย นี่นะคะ เรามาดูรอบๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะคะถ้ามองขึ้นไปก็จะมีไร่ชาตรงข้างบนแล้วก็ ร้านนู้นก็เป็นร้าน ขาย เคปเค้กอะไรเงี้ย ขายน้ำขายเครื่องดื่มนะคะที่ซึ่งเซียงก็ไปมาแล้วเมื่อกี้ ข้างบนตรงนู้น รอบนี้ก็เป็นสวนชาหมดเลยนะอันนี้จะเป็นโซนข้างล่างนี่ ป้ายไร่ชาฉุยฟงซึ่งเมื่อกี้เซียงอยู่ข้างบนถ่ายลงมาจะได้วิวแบบว่าอ่าไร่ชาแบบใหญ่ๆกว้างๆแต่ถ้าอยู่ข้างล่างเราก็จะได้แบบ ไอ้เล็กๆหน่อยๆ เพราะว่า เราอยู่ใกล้ ข้างบนเนี้ยมีอะไรก็ไม่รู้เป็นสีสี คล้ายๆสีรุ้งนะคะแต่สวยกว่าสีรุ้งอีกนะคะนู่นนะคะไม่รู้ว่าที่ตากล้องจะซูมได้หรือเปล่านู่นนะคะ โปรดิวเซอร์ซูมให้หน่อยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ที่ไม่เคยเห็นนะ
Maybe you came from heaven. Maybe using me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party. You make me feel like crazy. Oh baby, I'm not in a dream. I see the sunlight shining on your shoulder. Now you tell me we should make it slower. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna stay for longer. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna say I can't wait for any longer.
ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเซียงได้เดินเที่ยวทั่วไปเลยนะคะก็ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะดีจริงๆนะคะแล้วก็เซียงก็ชอบไร่ชาอะไรแบบนี้ชอบมากๆนะคะชอบบรรยากาศธรรมชาติก็ ขอฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เซียงด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆและก็คลิปต่อๆไปของเซียงนะคะเป็นกำลังใจให้เซียงด้วยนะคะ เออแล้วก็ เซียงก็ขอฝากเพจนะคะ Eat and Travel กินเที่ยวกันนะคะใน Facebook นะคะแล้วก็ ลอง search ดูใน Google ก็จะมีนะคะ ใน YouTube ก็มีนะคะ Eat and Travel นะคะ สำหรับวันนี้เซียงก็ขอบคุณ คนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย